สวัสดีค่ะเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะเลยนะคะว่าเด็ดยอดแล้วเนี่ยจะแตกยอดไหมแล้วก็จะออกฝักดกไหมคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ค่ะสำหรับรอบที่แล้วที่มีการเด็ดยอดนะคะ ป้าอ้วนมองว่าการที่มันออกฝักเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ขอบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เป็นถั่วที่ปลอดสารพิษจริงๆปุ๋ยที่ได้เนี่ยได้จากขี้ไก่นะคะทุกคนเนี่ยค่ะ แต่ว่ามีการเด็ดไปบ้างแล้วนะคะอันนี้น้องฝรั่ง เออชอบมาหาคุณแม่ นี่ค่ะทุกคนมีการเด็ดบ้างแล้วนะคะต้องขออภัยไม่ได้ให้เห็นเลยพอดีคุณพ่อเขาไม่รู้เขาก็เลยเด็ดไปนะคะมันมันเริ่มเยอะแล้วอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะการออกของเขาก็จะออกแบบแบบนี้เลยนะคะ แล้วผลที่ได้เนี่ยตอนเด็ดเนี่ยคือแตกยอดเนี่ยค่อนข้างแตกเยอะ การแตกเยอะส่งผลให้อัตราในการออกนะคะออกลูกเนี่ย เยอะขึ้นนะคะทุกคนนี่เลยค่ะ นี่เลย เวลาเราเด็ดปกติเขาจะออกหนึ่งหรือสองช่อนะคะ หนึ่งหรือสองนะคะทุกคนแต่นี่เลยค่ะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่ออกไปเลยหก กอเดียวนะคะเนี่ย หกช่อเลยนะคะนี่อย่างเงี้ยเนี้ย ค่อนข้างที่จะแตกเยอะนะคะสำหรับต้นต้นหนึ่งที่มันแทงขึ้นมานะคะปกติแล้วไม่เกินสองนะเนี่ย ค่อนข้างที่จะหนาแน่นเหมือนกันแต่ว่ามีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะคะต้องบอกไว้ก่อนถ้าใครยอมรับไม่ได้ก็คือไม่ต้องทำตามนะ เขาไม่ค่อยจะเลื้อยขึ้นสังเกตไหม มันจะเป็นเหมือนถั่วพุ่มอ่าถั่วพุ่มโบราณนะคะ เนี่ยอัตราการเลื้อยเนี่ยเลื้อยน้อยมากเลยสงสัยป้าอ้วนเด็ดไม่ทันเนี่ยพวกเนี้ยมันขึ้นละ ขึ้นค้างละ นอกนั้นไม่ค่อยขึ้นเลยค่ะนางก็จะ ลาดไปกับพื้นเลยแต่ว่าผลผลิตอ่ะได้เยอะมากขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ไอ้ที่พี่เป็นตั้งๆนี่คือคือจะขึ้นดอกทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ผ่านการเด็ดไปบ้างแล้ว ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะ ถ้าใครยอมรับจุดนี้ได้นี่ ก็สามารถทำได้นะคะ นี่เลยค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย ก็ออกเยอะขี้ฝักไม่งามเกิดจากว่า เราปลูกแบบธรรมชาติช่วงนี้พ่อก็ เป็นสับเปลือเนาะ ติดงานเยอะเลยนะคะ หลายงานสี่ห้างานเงี้ยพ่อก็ไม่มีเวลาลดเนาะส่วนป้าอ้วนก็วิ่งไปขายของ ไม่ค่อยมีเวลาพ่อก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็บำรุงได้เท่านี้นะคะ มันก็จะเห็นเป็นแบบนี้ไม่ไม่ได้ยาวเพราะเราไม่ได้ใส่สารเคมีใส่อะไรไปเร่งเขานะคะ ก็บางส่วนพ่อก็ได้ถูกเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เอาเก็บไว้กินนานๆนะ เนี่ยวิธีรักษาของเขานะคะเวลาเราเราเก็บเนาะป้าอ้วนแนะนำให้เอา เก็บไปแล้วอย่าเพิ่งล้างเนาะใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ หรือเพื่อนๆจะล้างก็ได้นะแต่ว่าสะเด็ดน้ำให้ให้แห้งก่อนใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ใส่ในตู้เย็นช่องผักนะหรือไม่งั้นใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็อาจจะวางในถังน้ำแข็งได้นะที่มีน้ำแข็งนะทุกคน มันก็จะได้เช่นกันแล้วก็ภูมิปัญญาชาวบ้านอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆเห็นเหลืองๆนี่เนาะ พ่อเขาก็จะปลูกไว้ ไล่แมลง ไม่ใช่ปลูกแล้วไล่แมลงได้เลยนะ ต้องเอาไม้เรียวฟาดฟาดสักหน่อยหรือไม่งั้นก็ยีแบบเนี้ย เนี่ยมันจะมีกลิ่นเนาะ เนี่ย มีกลิ่นแบบเนี้ย ก็จะช่วยให้แมลงได้กินแล้วแบบ มันเหม็นขิวเนาะขนาดเรายังดมแล้วยังเหม็นขิวนะคะแล้วประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถเอาไปไหว้พระได้เนี่ยทุกคน อย่างเงี้ยก็ยังพอมีมดอยู่นะคะทุกคนนี่เลย เนี่ย เสียงรถไถนาทุกคน นี่รถบรรทุกยางแถวบ้านป้าอ้วน อันนี้เป็นขวด <laughs> ขวดที่คุณพ่อเก็บไว้รวมๆไว้ไว้ขายทุกอย่างเป็นรายได้หมดทุกคน อย่าคิดว่าเราจะทำงานหน้าเดียวนะป้าอ้วนนี่สามสี่งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงไก่นวดก็นวดนะทุกคน ขายผักขายชาบูขายยำเสียบไม้ ทำหมดทุกอย่างนะคะเวลามีการมีงานตามหมอลำซิ่งหรือว่าตามไอ้ งานกีฬาอย่างเงี้ยไปหมดนะทุกคนเนี่ยค่ะถ้าเราไม่เกี่ยงงานเราอยู่ได้ มาจากกรุงเทพใหม่ๆไม่รู้จะทำอะไรทำตัวไม่ถูกเคยมีเงินเดือนมาอยู่อย่างนี้ไม่มีเงินเดือนนะทุกคน ตอนนี้เริ่มเริ่มอยู่ตัวแล้วนะคะพอได้อยู่ได้กินแล้วก็มีการเลี้ยงไก่นู่นคอกไก่ป้าอ้วนอยู่นู่น เลี้ยงไก่ก็ ไข่ไม่พอขายเลยนะทุกคน เนี่ย อันนี้เป็นช่อเข้ามาเรื่องของเราต่อ เป็นช่อถั่วทั้งนั้นเลยนะคะ อ๋อลืมบอกไปทุกคน เด็ดถั่วนะเขาไม่ให้เด็ดแบบนี้นะ เขาให้ทำแบบนี้ นี่หมุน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  แต่ต้องจับตรงนี้ไว้ด้วยนะพอดีป้าอ้วนมีมือเดียวเนี่ยค่ะ หมุนแบบเนี้ย เพื่อที่จะให้เขาออกยอดต่อไปออกดอกนะนี่เลย เนี่ยหลุดออกมาละ เนี่ยค่ะ หมุนแบบเนี้ยค่ะ ถ้าเราไปเด็ดนะ ถ้าเราไปเด็ดอย่างนี้นะ นี่เลยอันนี้ตรงเป็นช่อดอกนะคะ เขาจะทำให้เอ่อตรงดอกเนี่ยหลุดไปเลย แล้วก็จะไม่ออกออกดอกใช้เวลาออกออกออกไหมถามว่าออกไหมออกแต่ใช้เวลานานเพิ่มเวลาเข้าไปอีกว่างั้นเถอะ เนี่ยดังนั้นแล้ววิธีการเด็ดก็ใช้วิธีการหมุน เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบนะคะทุกคน นี่เลยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมช่อดอกของเขา เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นช่อดอก วิธีเก็บนะ เนี่ยหมุนหมุนหมุนเขาก็จะขาดออกละ แต่ด้วยความระมัดระวังนี่ค่ะ นี่ละ แล้วก็ไม่เสียหายด้วยเห็นไหมยังอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวลองชิมนิดนึงกรอบไหม อืม กรอบ หวานด้วยทุกคน หวานด้วย อืม นี่พ่อไม่ได้เอานมนมข้นรสนะ ปลูกธรรมดา ปลูกปลอดสารนี่ดีจริงๆทุกคนหนึ่งคือ ไม่ต้องกลัวสารเคมี สองกรอบหวาน ปลอดภัยมั่นใจ แล้วจะบอกว่าอีกเทคนิคนึงค่ะอยากให้ถั่วแล้วกรอบหวานเนี่ย เอานมข้นหวานผสมน้ำนะคะลดเลยทุกคน จบหวาน นี่ น่าจะหวานกันนี่ แต่เนี่ย หวานกรอบด้วยนะถ้านมใช้นมอ่ะ ไอ้นี่ไม่ได้ใช้นมนะ ถ้าใช้นมนี่หวานกว่านี่ทุกคน ยังไงต้องขอบพระคุณนะคะที่รับชมจนจบคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันนะคะอยากให้ป้าอ้วนทำคลิปอะไรก็บอกนานะคะ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนป้าอ้วนก็กดรูปหัวใจมาได้นะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย